ดวงตาของจิตทูต เพื่อทำการรับรู้จิตทูต มีทั้งแบบธรรมชาติและไม่ธรรมชาติ มีทั้งที่มีอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็เป็นสิ่งอื่นที่มากระทบ จิตทูตในสิ่งนี้เปรียบเสมือนดวงตาของฮอรัสที่รู้ สัมผัสทุกอย่าง ตามปกติตามความเข้าใจของมนุษย์ ที่ยังไม่ตื่นรู้ จะพอเข้าใจการสัมผัสได้แค่5อย่างเท่านั้น คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เช่น ตาเห็นรูป ลิ้นลิ้มรสชาติ หวานเปรี้ยวเค็ม หูได้ยินเสียง มือสัมผัสรับรู้ทางกาย แต่นั่น คือบุคคลที่ยังไม่เข้าถึงจิตวิญญาณของผู้ที่ตื่นรู้แล้ว ผู้ที่ตื่นรู้แล้ว ในอย่างคำสอนที่เราเคยได้ยินคุ้นเคยนั้น จะบอกว่ามี6เพิ่มใจเข้ามา เช่น เพิ่มตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือการสัมผัสทางใจเพิ่มขึ้นมา แต่นั่น มันยังไม่ละเอียดมากพอในการรับรู้ ผู้ที่ตื่นรู้แล้ว เข้าถึงดวงตาฮอรัสหรือดวงตาจิตทูตสัมผัส นั้น จะต้องแยกการเพิ่มสัมผัสรับรู้เพิ่มขึ้นโดยละเอียด โดยเพิ่มว่ารูปรส กลิ่นเสียงสัมผัส ความคิดและความรัก ซึ่งหากเราเอาแค่ใจ เราไม่มีทางเข้าใจความรักได้เลย เพราะเราจะเน้นแค่หยุดคิด เพราะเราคิดว่าความรักมันไม่มีจริง เลยให้ดู แค่ใจ เลยคิดว่ามีแค่การสัมผัสแค่6แต่จริงๆแล้วการสัมผัสที่จริงแล้วดวงตาจิตทูตนั้น มันมีมากกว่านั้น ในการเพิ่มอีกหนึ่งคือรักตัวเองหรือรักผู้อื่น ใจก็คือความคิดหรือคิดเองเออเองเมอเองตั้งใจคิด หลงไปคิด หรือเผลอไปคิด หรือคิดบวกหรือคิดลบ หรือการสัมผัสทางใจ หรือไหลลงสู่ใจแต่เรายังไม่ละเอียดมากพอที่จะกลับโมกษะได้ เพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าจึงให้ดวงตารับรู้จิตทูตที่เรียกว่าดวงตาฮอรัสหรือจะพูดแบบภาษากลางๆก็คือจิตทูตพลังงานสัมผัสให้ติดตัวเอาไว้เรียนรู้แต่เมื่อเราจบชีวิตตัวจิตทูตนี้ก็จะหายไปด้วย เพราะนั่นคือหน้าที่ของเขาจะจิตทูตนี้หรือจิตทูตต่างๆ ในการให้เรารับรู้การรับรู้สัมผัส มันไม่ใช่ของเราและมันเหมือนเครื่องกลมาประกอบกันเพื่อให้สมบูรณ์เหมือนเกมรับรู้เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องรักตัวเองอย่าไปยึดว่าฉันเจ็บทั้งๆที่มันเจ็บแต่มันไม่จริง มันมาจากจิตทูต ฉันเห็นทั้งๆที่ฉันไม่เห็นจริง นั่นมันก็แค่ภาพมายาจากวิดีโอเกมที่เราเห็นเปรียบเสมือนคนที่ดูหนัง ผ่านโรงหนังซึ่งมันสมจริงมาก ดวงตาทั้ง7ดวงตาแห่งรูป ดวงตาแห่งรส ดวงตาแห่งการได้กลิ่น ดวงตาแห่งการสัมผัส ดวงตาแห่งการ คิดบวก และดวงตาแห่งการคิดลบ และดวงตาแห่งความคิดต่างๆหรือจินตนาการ และสุดท้าย ดวงตาแห่งความรัก จงใช้ดวงตานี้ที่แอบเนียนที่สุด ไม่มีใครรู้ดูออกได้ง่ายๆ ดวงตาที่7นี้ เราจะต้องเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วเท่านั้น เรารักตัวเองหรืออยู่หรือเปล่า สังเกตดูสิ มันถูกหรือครับ ในการรักตัวเองเนี่ย การรักตัวเองอ่ะมันทำลายทุกอย่าง เมื่อมีใครเริ่มรักตัวเองก่อน จะต้องทำให้คนอื่นต้องเสียใจเสมอ และไม่ควรสอนผิดๆให้รักตัวเองอีก การที่เรารักตัวเองจะต้องทุกข์เสมอ มันก็แค่สุขใจตอนแรก แต่จะยิ่งทุกข์เสมอ เมื่อเรายังต้องสอบตก และเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิด หากเราฟังแล้วที่ผมพูดอยู่แล้วหงุดหงิด นั่นแหละ รักตัวเองแล้วล่ะ จิตทูตมันทำงานให้คุณรู้ว่าความรู้ของคุณมันเหนือกว่าผม คุณคงไม่อยากจะฟังใช่ไหมล่ะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคุณรักตัวเองอย่างไงล่ะครับ คุณจึงรับฟังใครไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะรู้มากหรือรู้น้อย สิ่งที่เขาพูดจะดูงมงายหรือไม่งมงาย เพราะคุณรักตัวเองไง คุณจึงมีอารมณ์ต่างๆให้จิตทูตมันเล่นงานคุณได้เสมอ ลองปฏิบัติวิธีสมาธิมูลติ หรือสังเกตคลื่นความถี่ พลังงานต่างๆที่มันวิ่งในตัวของการอยากรักตัวเองของมันดูสิ มันรักตัวเองอยู่ตลอด รอการกระทบหรือสิ่งอื่นๆมากระทบตามความคิดทางปัญญาของคุณ หากคุณไม่เข้าใจความสัมผัสรับรู้ที่6และที่7ที่มันแอบซ่อนและเนียน และเล่นงานพวกคุณให้สติแตก และทุกข์ใจเสมอ เหมือนโปรแกรมทำงานเอาไว้ แต่หากคุณไม่รักตัวเองเมื่อไหร่ แบบเข้าใจจริงๆนะ คุณจะไม่ทุกข์เลยล่ะ อุปมาคุณไม่ถือหรือยึดถืออะไร ก็เหมือนคุณล็อกอินเข้าไปในเกมแล้วโดนใครจัดการคุณให้ตาย แล้วเริ่มใหม่ อย่างว่ามันก็มีคนสองประเภทที่ตายแล้วไม่คิดอะไร และไม่รู้สึกอะไร ไม่โกรธแค้นอะไร เพราะเขารู้ดีว่าตัวละครนี้มันไม่จริง เราก็แค่เข้ามาหาประสบการณ์สนุกสนานกัน แล้วอีกประเภทหนึ่งรักตัวเอง รักตัวละครนั้นมาก และอินกับมันมาก คุณพลาดท่าแล้วตาย ทั้งที่ สิ่งนี้มันไม่จริง การเจ็บปวดนั้นก็ไม่จริง แต่มันไหลลงสู่ความเจ็บปวดข้างนอกของคุณ แล้วคุณก็ยังไม่ยอมจบ ยังโกรธและพิมพ์ข้อความไปต่อว่าผู้อื่น อีกด้วย ซึ่งเกมนั้นมันจบไปแล้ว แล้วคุณยังตามไปจองเวรตำหนิด่าทอ หรือถึงขนาดท้าพวกตี ก็มีเลย เพียงแค่คุณรักตัวละครในเกมนั้นมาก กับการที่คุณถูกยิงและไม่จริงนี้ พวกเราใช้จิตทูตได้ถนัดที่สุด และว่องไวที่สุดก็คือ การรับรู้ทางตานั่นแหละ จึงมีวิธีการนั่งสมาธิหลับตาไงครับ เพื่อไม่ให้เกิดอารมณ์ แต่นั่นไม่ใช่วิธีที่จะชนะกิเลสได้ดีนะครับ เมื่อเราลืมตามาเห็น เราก็จะทุกข์อีก เพราะเราหนีแล้วเราหลับตา แล้วหลบ อุปมาก็เหมือนเราไม่อยากเสพข่าวที่ไม่ดี เมื่อเราเห็นเราก็ทุกข์ใจ จริงๆแล้วเราควรที่จะใช้ตาเรามอง เพื่อทำความเข้าใจ ในการปฏิบัติสมาธิแบบลืมตาชำเลือง เราจะไม่หนี เราจะเรียนรู้ และเลิกใช้ตาตัดสิน แล้วใช้จิตทูตส่วนอื่นๆมาเล่นงานเรา แล้วเราก็เรียนรู้กับจิตทูตตัวอื่น พัฒนาไปเรื่อย แล้วดันถึง จิตทูตตัวสุดท้ายของความรัก เมื่อเราเห็นจิตทูตของการรักตัวเองแล้ว เราจึงจะถอดถอน ทุกอย่างกิเลสต่างๆ นี้ออกไปได้ โดยเลิกใช้ตาตัดสิน เพราะตานั้นตัดสินเสมอ หากคุณไม่เห็นความจริงแล้ว คุณไม่มีทางเข้าใจของ ศาสนาความรัก กลับสู่โมกษะ